มาพี่น้อง ตำมาม่า ตำมาม่ารอบแลง ตำมาม่าแซ่บๆ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้า สุดยอด ไปจ้ะ ตำใส่ลูกชิ้น ล้วนๆ เลย แป้ง แป้งล้วนๆ มาแซ่บๆ กัน บักเลน ผักหลายๆ ไข่ขาว เอามากินหน่วยหนึ่ง โปรตีน เพิ่มเข้าไป แซ่บ
เขาฮ้องบ่ไปเขา โอ้ย
ไข่จ้า แซ่บ
เป็นไร เปรี้ยว
เออ ให้บักพริกไปเฝ้า พายายแอนม่วนไปขอนแก่นทุกครั้ง
เอาอยู่ไปใส่ไปก่อนย่างบ่
หมออันไปขอนแก่นเพราะว่ายาไปเอ็กซเรย์
ไข้ป่า หมอใดเป่า
ทางโคกนาข้างล่าง แต่ว่าไปเจ็บอยู่
ขอนแก่น
ขอนแก่น มื้ออื่นนี่สิพาไปเอ็กซเรย์ ไปเบิ่งมีคิวบ่ เข้าอุโมงค์หั้นนะ ไปนี่ค่อยสิจัดยามาให้เถอะ
มันบวมอะ
มันก็แดงหุ่นๆ แล้วก็หุ่นเข้า